สวัสดีครับ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับคุณครูต้นอีกตามเคยนะครับ และในวันนี้คุณครูก็จะพานักเรียนมาเรียนรู้เรื่องการปรุงอาหารนะครับ และสำหรับเรื่องนี้ก็จะมีคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการปรุงอาหารกับเมนูง่ายๆ ตามสไตล์ครูต้นให้นักเรียนได้ลองไปปฏิบัติทำกันดู และนักเรียนก็ต้องศึกษาจากคลิปวิดีโอนี้กับครูไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าการปรุงอาหารเนี่ยมันมีวิธีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราลองไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ไปเลยนะครับ
สวัสดีครับนักเรียน สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ครูจะพานักเรียนมาเรียนรู้เรื่องการปรุงอาหารนะครับ ก่อนที่เราจะมารู้ความหมายของการปรุงอาหารให้สุกเนี่ย มันหมายถึงอะไร ครูจะบอกว่าองค์ประกอบของรสชาติ สีสัน ความอร่อยของอาหารมีองค์ประกอบมากมายหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นคุณภาพของวัตถุดิบ สูตรของอาหารนั้นไม่ว่าจะเป็นการเตรียมเครื่องปรุง ฝีมือของกุ๊กที่ปรุง แต่ทั้งหมดจะลงมาอยู่รวมภายใต้การปรุงที่เหมาะสม หรือเรียกง่ายๆว่า method of cooking หรือเรียกว่าการปรุงนั่นเองนะครับนักเรียน การปรุงอาหารให้สุก การปรุงอาหารให้สุกหมายถึงการทำอาหารให้สุก โดยวางอาหารไว้เหนือไฟอ่อนๆ หมั่นกลับไปกลับมาจนข้างในสุกและข้างนอกอ่อนนุ่มหรือแห้งกรอบ ต้องใช้เวลานานพอสมควร จึงจะได้อาหารที่มีลักษณะรสชาติดีนะครับ อันนี้คือความหมายของการปรุงอาหารนะครับนักเรียน ทีนี้การปรุงอาหารให้สุกเนี่ยมันจะมีหลายวิธีนะครับนักเรียน วิธีที่ 1 ก็คือการลวก การลวกหมายถึงการทำอาหารให้มีลักษณะกึ่งสุกกึ่งดิบ ด้วยน้ำเดือดโดยใช้ระยะเวลาสั้นๆ ระยะเวลาสั้นๆ อาจจะเป็น 1-5 นาทีแล้วแต่ชนิดของอาหารที่เราจะต้องการลวกนะครับ เราต้องการสุกมากสุกน้อย ก็ขึ้นอยู่กับอาหารที่เราจะลวกนะครับนักเรียน ทีนี้นักเรียนมาดูภาพที่ครู ให้นักเรียนดู เช่นง่ายๆเลยก็คือผักลวก ผักลวกไม่ว่าจะเป็นบรอกโคลี หน่อไม้ฝรั่ง คะน้า อะไรก็ตามที่เราจะต้องการลวกเนี่ย เราจะควรใช้ระยะเวลาที่สั้นนะครับ ประมาณ1ถึง2ถึง3นาที แต่เราจะต้องตั้งไฟในน้ำให้เดือดก่อนนะครับ เราค่อยเอาผักลงไปลวก เทคนิคง่ายๆ เราอยากได้ผัก ที่ ลวกแล้วมีสีสันออกมาสวยงาม นักเรียนว่าเราจะต้องใส่อะไรลงไปครับ เราจะต้องใส่เกลือลงไปนะครับ นักเรียน ใส่เกลือลงไปเพื่อ มันจะได้ดึงสีของผักออกมาให้มันสวยงาม แล้วเวลาเราตักขึ้นมาเนี่ย เราควรจะ น็อกน้ำเย็น โดยทันทีนะครับ น้ำเย็นก็คือน้ำเย็นจัดเลย สีของผักมันจะสด ใหม่เสมอนะครับนักเรียน เดี๋ยวครูจะทิ้งคลิป วิดีโอตัวอย่างเกี่ยวกับ การลวกด้วยเมนูง่ายๆให้นักเรียนได้ชมเผื่อจะได้นำไปปฏิบัติกันนะครับ ครับเมนูต่อไปนี้ครูจะเสนอเมนูกุ้งลวกน้ำจิ้มแซ่บนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่ามันจะมีขั้นตอนการทำอย่างไร ก่อนอื่นเราไป ซื้อกุ้งที่ตลาดมาครับ แล้วตัดหัวปอกเปลือกออกนะครับ พอแกะเปลือกออกเสร็จ ปุ๊บ เราก็เอามีดมาผ่าแล้วก็นำเส้นกุ้งด้านหลังออก ให้หมดทุกตัวนะครับนักเรียน แกะไปจนหมดที่เราซื้อมานะครับ แกะไปเรื่อยๆ จากนั้นพอเราแกะเสร็จปุ๊บเราก็นำเกลือมาขยำขยำเพื่อดับคาวกุ้ง ล้างด้วยน้ำสะอาด ที่เป็นน้ำเย็น จากนั้นก็ นำมาสะเด็ดไว้แล้วก็ นำน้ำมาล้างอีกที พักให้สะเด็ดน้ำ จากนั้นเราก็ต้มน้ำให้เดือด แล้วก็ใส่เกลือลงไป นำกุ้งไปลวก โดยเราจะทำให้กุ้งมันเปลี่ยนเป็นสีส้มแล้วก็ยกขึ้น ไม่ต้องใช้ระยะเวลานานนะครับ ลวกไปเรื่อยๆจนกุ้งหมดนะครับ จนกุ้งเปลี่ยนสี จากนั้นเรามาเตรียมเครื่องน้ำจิ้มแซ่บนะครับ พริกแจ่ว พริกขี้หนูแดง กระเทียม น้ำมะนาว แล้วแต่ตามใจชอบเลยนะครับ เกลือ น้ำตาล น้ำอุ่น แล้วก็รากผักชี จากนั้นนำไปปั่นให้ละเอียด แล้วก็เทใส่ภาชนะ แค่นี้เราก็ได้น้ำจิ้มที่แซ่บตามใจเราต้องการแล้วนะครับ ก็จะได้กุ้งลวกน้ำจิ้มแซ่บออกมาหน้าตาแบบนี้นะครับ ลองไปทำกันดูนะครับ
ทีนี้ 2 การต้ม การต้มหมายถึงการนำอาหารใส่หม้อพร้อมกับน้ำแล้วตั้งไฟให้เดือด ใช้เวลามากกว่าการลวก เช่น ต้มพะโล้ ต้มขาไก่ และแกงส้มเป็นต้นนะครับ การประกอบอาหารวิธีนี้จะสูญเสียคุณค่าอาหารได้ง่าย เนื่องจากสารอาหารจะละลายไปกับน้ำ ดังนั้นเวลาเราจะรับประทานเราควรรับประทานน้ำไปด้วย เพราะว่าสารอาหารที่เราต้ม สมมุติว่าเราต้มหมูต้มปลาเนี่ย ต้มไปนานๆเนี่ยสารอาหารเนี่ยมันจะละลายลงไปกับน้ำ เมื่อนักเรียนรับประทานต้มนักเรียนจะต้องรับประทานน้ำต้มลงไปด้วย เพื่อจะได้สารอาหารที่ครบนะครับ เรามาดูภาพตัวอย่าง เช่น อะไรที่เป็นการต้มนะครับนักเรียน ไข่ต้มนั่นเอง เมนูง่ายๆกับไข่ต้ม ไข่ต้มจะใช้ระยะเวลาแล้วแต่เลย 5 นาที 8 นาที 10 นาที 12 นาที ขึ้นอยู่กับนักเรียนว่านักเรียนจะกินไข่แบบไหน ถ้าเราจะใช้นาทีน้อย เราก็จะได้ไข่ออกมาตามรูปนี้เลยนะครับ ก็คือจะไข่ลวก อันนี้ก็จะใช้ประมาณ 5 นาทีนะครับนักเรียน แต่ถ้า 8-10 นาทีเนี่ยเราจะได้ไข่ต้มสุกทั้งไข่ขาวและไข่แดงเลย
เดี๋ยวครูจะพา นักเรียนไปชมคลิปวิดีโอตัวอย่างเกี่ยวกับเมนูการต้ม ด้วยเมนูง่ายๆ ให้นักเรียนได้ ชมเผื่อนักเรียน จะได้นำไปปฏิบัติกันนะครับ เราไปดูกันเลย ปลาหมึกต้มตะไคร้กับเมนูง่ายๆนะครับ นักเรียนไปซื้อปลาหมึกมาจากที่ตลาดแล้วนำมาทำความสะอาด โดยผ่าเอาตาเอาขี้ของปลาหมึกออก จากนั้นนำเกลือกับน้ำส้มสายชู มาล้างเพื่อดับคาวปลาหมึก แล้วก็ ล้างด้วยน้ำสะอาดสัก2ครั้งนะครับ จากนั้นเราหั่นปลาหมึกให้ชิ้นพอดีคำไม่ต้องชิ้นเล็กมากเกินไป แล้วก็มาเตรียมตะไคร้ หั่นซอย บางๆ พริกแจวหั่นซอยบางๆ ทุบหอมแดงนะครับ ทุบ บุพอแตก จากนั้นนำน้ำมาใส่ในหม้อ เราก็ใส่หอมแดงลงไป ใส่ตะไคร้ลงไป ตั้งไฟให้เดือดใส่น้ำมะขามเปียก ปรุงรสตามใจชอบเลยนะครับ น้ำปลา คนให้เข้ากัน ชิมรสตามใจชอบ จากนั้นเราก็ใส่ปลาหมึกลงไป คน ตั้งไฟให้เดือด แล้วช้อนฟองออก จากนั้นคนดูซิว่าปลาหมึก สุกหรือยัง นี้เราเอาพริกเจียวที่เราซอยไว้มาใส่ถ้วยบีบมะนาวใส่ แล้วแต่นักเรียนจะชอบเปรี้ยวหรือไม่ชอบเปรี้ยว ใส่โหระพา นำปลาหมึกที่เราต้มเมื่อกี้มาเทใส่ แค่นี้เราก็ได้ปลาหมึกต้มตะไคร้แล้วครับ ไปลองทำกินดูนะครับนักเรียน มาดู 3 นะครับ การนึ่ง การนึ่งหมายถึงการทำอาหารให้สุก ด้วยความร้อนจากไอน้ำเดือด โดยนำอาหารที่ต้องการจะนึ่งใส่ภาชนะ แล้ววางในชั้นลังถึง จากนั้นยกวางซ้อนบนหม้อที่มีน้ำเดือดแล้วปิดฝาจนอาหารสุก ตามที่เราจะต้องการระยะเวลาในการนึ่งนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับอาหารแต่ละชนิดที่เราจะต้องการนึ่ง แต่ถ้าเกิดเราจะนึ่งไก่นึ่งหมู เราก็จะใช้ระยะเวลาในการนึ่งนานนะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะต้องการนึ่งขนมที่เป็นห่อ เช่น ขนม สอดไส้ ขนมกล้วย เราจะใช้ระยะเวลา ที่สั้นนะครับ ทีนี้มาดูภาพตัวอย่างการนึ่ง นักเรียนอาจจะไม่เคยเห็นลังถึง ลังถึงก็จะเป็นชั้นแบบนี้นะครับ ลังถึงก็จะเป็นหม้อที่มันมีรูเพื่อให้ไอน้ำเนี่ย มันระเหยขึ้นไปทำให้อาหารของเราเนี่ยสุกได้ โดยเราจะใส่อาหารลงไปในลังถึง แล้วก็ปิดฝาเพื่อให้ไอน้ำมันทำอะไรครับ ทำอาหารให้สุก นั่นเอง เช่นปลานึ่ง ไก่นึ่ง หมูนึ่งได้หมดเลยนะครับ ลูกชิ้นนึ่งอย่างเงี้ยได้หมดเลย ต่อไปครูจะพานักเรียนมาชมคลิปวิดีโอตัวอย่างเกี่ยวกับ การนึ่งด้วยเมนูง่ายๆ ให้นักเรียนได้ชมเผื่อนักเรียนจะได้นำไปปฏิบัติกันนะครับ หวังว่าเมนูนี้นักเรียนคงเคยได้รับประทานกันนะครับ เราไปดูกันเลย เมนูไข่ตุ๋นนำหมูมาสับให้ละเอียด จากนั้นนำต้นหอมมาหั่นซอยให้ละเอียด เทน้ำมันหมูหรือน้ำมันพืชลงไปเล็กน้อย นำกระเทียม ที่เราสับไว้มาเจียวให้กระเทียมจนเหลือง พอได้สีเหลืองทองแล้วตักกระเทียมเจียวขึ้น จากนั้นน้ำมันที่เหลือจากการเจียวกระเทียมนำหมูที่เราสับไว้เนี่ยมาใส่ลงแล้วผัดจนให้หมูสุก ปรุงรสตามใจชอบด้วยซีอิ๊วขาว ถ้ามีกุ้งแห้งนักเรียนใส่กุ้งแห้งลงไปด้วยก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่ชอบเราก็ไม่ต้องใส่ แล้วก็เติมน้ำสะอาดลงไป พักไว้ จากนั้นมาเตรียมไข่ ทั้งหมด 3 ฟอง 4 ฟองก็ได้ตามใจชอบ ตีไข่ให้แตกละเอียด จากนั้นนำหมูที่เราผัดไว้มาใส่ลงแล้วใส่ต้นหอมคนให้เข้ากัน เมื่อเราคนส่วนผสมทุกอย่างเสร็จปุ๊บเราก็ นำไข่ มาตั้งในกระทะแล้วเทน้ำลงไป เพื่อจะเป็นการนึ่ง ปิดฝาหม้อลงไป นึ่งไปประมาณสัก 5-10 นาทีจนไข่สุก จากนั้นโรยพริกไทย ถ้านักเรียนไม่ชอบพริกไทยนักเรียนก็ไม่ต้องโรย แล้วก็นำกระเทียมเจียวมาโรย ตักขึ้น รับประทานได้ครับผม แค่นี้เมนูง่ายๆครับ ลองไปทำกันดูครับ 4. การผัด การผัดหมายถึงการทำอาหารให้สุก โดยใช้น้ำมันและน้ำเล็กน้อย ถ้าเป็นการผัดผักจะใช้ระยะเวลาน้อยกว่าการผัดเนื้อ เพื่อรักษาคุณค่าทางอาหารนั่นเอง การผัดผักเป็นการทำอาหารให้สุกโดยใช้น้ำมันน้อย ไฟแรงเพื่อให้สุกด้วยระยะเวลาที่สั้นขึ้นอยู่กับอาหารของแต่ละชนิดนะครับนักเรียน ถ้าเรามีเนื้อสัตว์มากเราก็จะใช้ระยะเวลาในการผัดที่นาน แต่ถ้าเราจะต้องการผัดผักเราจะใช้ระยะเวลาในการผัดน้อยกว่าเนื้อสัตว์นั่นเอง เดี๋ยวนักเรียนมาดูภาพตัวอย่างที่ครูเอามาให้ดูนะครับ ก็คือการผัดก็คือเราจะใช้ไฟแรงกับไฟอ่อนนะครับนักเรียน เมนูง่ายๆเลยคือผัดผักรวมมิตร ข้าวผัด ผัดกะเพราที่นักเรียนรู้จักกันเป็นต้นนะครับ ครูจะนำพานักเรียนมาชมคลิปวิดีโอตัวอย่างเกี่ยวกับการผัดด้วยเมนูง่ายๆ ให้นักเรียนได้ชม เพื่อนักเรียนจะได้นำไปปฏิบัติกันนะครับ มาม่าผัดไข่นะครับ ก่อนอื่นเลย เราไปเตรียมผักตามใจชอบเลยนะครับ อันนี้ครูชอบกะหล่ำกับคะน้านะครับ นักเรียนจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ อาจจะใส่ผักอย่างอื่นก็ได้ นำผักมาหั่นแล้วล้างน้ำสะอาด จากนั้นที่ขาดไม่ได้เลยคือมาม่า นักเรียนนำมาม่ามาต้มน้ำ จากนั้นกรองน้ำร้อนออกเหลือแต่เส้นไว้พักไว้ เครื่องอย่าไปทิ้งนะครับ ให้นำเครื่องมาคลุกเคล้าจนให้ได้รสชาติที่กลมกล่อมนะครับ จากนั้นนำน้ำมันกากหมูหรือน้ำมันพืช กระเทียมเจียว มาเจียวเข้าด้วยกันให้หอม เตาะไข่ลงไปสัก 3 ฟอง 4 ฟองตามใจชอบเลยนะครับ คนให้เข้ากัน จากนั้นใส่ผักลงไป ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย ผัดจนให้ผักสุก เราจะใช้ไฟกลางนะครับ จากนั้นนำเส้นมาม่าที่เราคลุกเคล้าด้วยเครื่องปรุงเทลงไป ฉีกเครื่องปรุงเพิ่มลงไปผสมอีกได้นะครับ เพื่อความหอมเพื่ออรรถรสในการรับประทาน คนให้เข้ากัน จนเส้นกับผักเข้ากันดี จัดใส่จานเสิร์ฟแค่นี้ก็ได้มาม่าผัด ตามใจที่นักเรียนชอบแล้วนะครับ 5. การทอด การทอดหมายถึงการทำอาหารให้สุกในน้ำมันร้อน ปริมาณน้ำมันจะน้อยหรือมากขึ้นอยู่กับชนิดของอาหารที่จะทอดนะครับนักเรียน น้ำมันคืออะไรครับ น้ำมันคือการประกอบอาหาร มีน้ำมันทั้งหมดอยู่ 2 ชนิด 1. น้ำมันพืช ผลิตจากพวกพืชเช่นข้าวโพด เมล็ดทานตะวัน มะกอก ถั่วเหลือง หรือรำข้าว หรือต้นปาล์มนั่นเอง 2. น้ำมันที่เราจะได้ก็คือเราจะได้จากเนื้อสัตว์ เนื้อสัตว์ก็เช่น น้ำมันหมูเป็นต้น ทีนี้เรามาดูตัวอย่างการทอดนะครับ นักเรียนเมนูง่ายๆเลยตามรูปเลยครับ ไก่ทอด ไก่ทอดทำง่ายๆนะครับ เวลาเราจะทอดเราจะต้องใส่น้ำมันให้มันพอเยอะหน่อยนะครับ นักเรียนให้มันเยอะหน่อยให้มันท่วมกับสิ่งของที่เราจะทอด และเราจะต้องใช้ไฟกลางในการทอด เราไปเร่งไฟแรงเลยไม่ได้ เพราะว่าอาหารก็จะอะไรครับ ก็จะไหม้แล้วข้างในก็จะไม่สุก ก็คือข้างนอกสุกข้างในไม่สุก ก็คือเราจะใช้ไฟแรงนั่นเอง เวลาการทอดเราควรจะใช้ไฟอ่อนๆหรือไฟกลางนะครับนักเรียน ครูจะทิ้งคลิปวิดีโอตัวอย่างเกี่ยวกับการทอดด้วยเมนูง่ายๆให้นักเรียนได้ชมเผื่อนักเรียนจะได้นำไปปฏิบัติกันนะครับ ลองไปดูกันเลย เมนูที่ครูจะนำเสนอก็คือไก่ทอด นักเรียนไปซื้อไก่จากตลาดมา นำมาล้างทำความสะอาดใส่เกลือป่นลงไปล้างน้ำให้สะอาดเพื่อดับกลิ่นคาวของไก่นะครับ จากนั้นนำมีดมาผ่า ไก่เพื่อให้เวลาทอดเนี่ย จะได้สุก ทั่วถึงกัน จากนั้นเรามาทำน้ำ ปรุงหรือน้ำหมักไก่กันนะครับ ใส่เกลือใส่ผงปรุงรส แล้วก็ซีอิ๊วขาวตามด้วยน้ำสะอาดครับ คนให้เข้ากันให้เกลือให้ผงปรุงรสละลาย จากนั้นเท น้ำปรุงรส ไปในที่ไก่แล้วก็ขยำ จนให้น้ำปรุงรสเข้าไปในเนื้อไก่ หมักทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีนะครับ แล้วก็โรยเกลือขยำอีกหนึ่งรอบ คลุกเคล้าเข้าด้วยการตั้ง น้ำมันให้ร้อนด้วยไฟกลางนำไก่ที่เราหมักไว้ 20 นาทีนำลงไปทอด ด้วยไฟกลางจนให้ ไก่เหลือง จากนั้นเราเร่งไฟแรงได้นะครับ คนไปพลิกไปพลิกมาจนให้ไก่มีเนื้อสีทอง จากนั้นเราใส่ใบมะกรูด เพื่อเพิ่มความอรรถรสของกลิ่นลงไปนะครับ คนไปสักพักให้ใบมะกรูดกรอบให้ ไก่เหลืองเป็นสีทองตักขึ้นให้สะเด็ดน้ำมันจัดใส่จานเสิร์ฟ ง่ายๆครับ นักเรียนลองไปทำกันดูนะครับผม 6. การย่าง การย่างหมายถึงการทำอาหารสดให้สุก โดยวางอาหารนั้นบนตะแกรงใช้ไฟอ่อนๆจนสุกทั้งข้างในและข้างนอก การย่าง การปิ้งเนี่ยคือวิธีเดียวกันนะครับ ย่างกับปิ้งคือวิธีเดียวกัน เราจะใช้วิธีเดียวกันเลย คือนักเรียนรู้จักตะแกรงไหมครับ ตะแกรงก็คือ เป็นอะไรครับ เป็นเหล็ก ที่มาต่อหรือมาสาน เข้าด้วยกัน หลายๆอัน เพื่อเอาไว้ทำอะไรครับ เพื่อเอาไว้วาง อาหารที่เราจะต้องการย่างหรือจะต้องการปิ้งนั่นเองนะครับ เมนูง่ายๆเลยก็คือ ย่างเนื้อ การย่างเนื้อ การย่างบาร์บีคิว สเต็ก อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ต่อไปนี้ครูจะพานักเรียนไปเชิญชมคลิปวิดีโอตัวอย่างเกี่ยวกับ การย่างด้วยเมนูง่ายๆ หวังว่านักเรียนคงชอบกันนะครับ เผื่อนักเรียนจะได้นำไปปฏิบัติกันนะครับ ไปดูกันเลย เมนูต่อไปครูจะเสนอเมนู บาร์บีคิว นะครับ
การทำบาร์บีคิวนะครับ นักเรียนเตรียมหัวหอมใหญ่พริก หนุ่มสีเขียวแดงนะครับ แล้วก็สับปะรดหั่นเป็นชิ้น พอดีคำ จากนั้นนำสันคอหมู มาหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋า จากนั้นนำซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสฝาเขียว น้ำมันหอย ตามใจชอบเลยนะครับ นักเรียนจะใส่แค่ไหนกะเอานมข้นจืด พริกไทยป่น คนส่วนผสมให้เข้ากัน จากนั้นเรานำสันคอหมูไปหมักทิ้งไว้ คนให้เนื้อเข้ากัน เรามาเตรียมน้ำตาลทรายแดง ผงพะโล้ พริกไทยดำ ซอสปาปริก้าแล้วแต่ความเผ็ดนะครับ ชอบแบบไหน ชอบเผ็ดน้อยก็ใส่น้อย น้ำส้มสายชูหมัก น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ซอสมะเขือเทศ แล้วก็ตามด้วยซอสพริก นี้เราจะมาทำน้ำซอสนะครับ แล้วก็มาตั้งไฟ คนให้ส่วนผสมเข้าด้วยกัน จนเนื้อเนียนดี จากนั้นเรามาเสียบตัวบาร์บีคิวนะครับ ใส่สับปะรด ใส่สันคอหมูที่เราหมักทิ้งไว้ ใส่พริกหยวกเขียวแดง แล้วก็สลับด้วยหมู หัวหอม พริกตามด้วยมะเขือเทศ จากนั้นเราไปก่อไฟที่เตาแล้วนำบาร์บีคิวมาย่าง บนตะแกรงทาด้วยเนย ทั้งสองด้านเลยนะครับ พลิก กลับไปกลับมา ทาเนย อีกหนึ่งด้าน ไฟอ่อนๆนะครับ จากนั้นเรานำน้ำซอสที่เราทำไว้มาทา กับ พริกอีกหนึ่งด้าน นำซอสมาทาอีกหนึ่ง ครั้ง ย่างจนให้สุกแล้วจากนั้นโรยพริกไทยตามใจชอบนะครับ ถ้านักเรียนไม่ชอบก็ไม่ต้องโรยพริกไทยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ จัดใส่จานเสิร์ฟพร้อมรับประทานนะครับ บาร์บีคิวแสนอร่อยหม่ำกันได้เลยนะครับ